สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแอดดี้ธนกรครับกับรายการปมประเด็น ทุกวันนะครับ วันเสาร์5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ วันนี้รายการปมประเด็นนะครับพาคุณผู้ชมบุกกระทรวงมหาดไทย ในบรรยากาศปีใหม่ที่ยังอบอวลไปด้วยความสุข ถึงแม้จะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับก็ยังถือว่าเป็นเดือนแห่งปีใหม่ ปีใหม่ที่ผ่านมานั้นจะสังเกตได้ว่าประชาชนชาวไทยทั่วประเทศรวมถึงชาวไทยทั่วโลก มีความสุขมีความอิ่มเอิบเบิกบาน นะครับกันอย่างพร้อมหน้าทั่วหน้า ไม่เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา เพราะว่ารัฐบาล มั่นคง พี่น้องประชาชนมั่นใจความสุขจึงเกิดขึ้น วันนี้ ผมพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านพลตำรวจโทชัช กุลดิลก วันนี้เราจะมาสนทนากับท่านในแง่มุมต่างๆประเด็นต่างๆที่คุณอยากรู้อยากฟัง จากปากของท่านเองครับ นั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับถืออนุญาตขอพรปีใหม่ท่านครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ถึงประชาชนทุกๆคน
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับปีนี้คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาครับ
ครับ ท่านครับ แนวนโยบายพูดถึง ทำไมปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเราส่วนใหญ่มีความสุขเหลือเกินครับท่าน
บรรยากาศปีนี้ผมว่าอำนวยนะฮะเพราะว่าหนึ่งการเมือง
นะฮะ
ค่อนข้างจะสงบลงแล้ว
ครับ
ครับดินฟ้าอากาศเป็นใจ
โอ้โหครับ
คืออากาศหนาวปีนี้เป็นไม่หนาวมาหลายปี
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ทางภาคใต้
ครับ
<coughs> ยังมีฝนตกอยู่บ้างแต่ทางหนาวมันไม่ถึงใต้อยู่แล้วฮะทางภาคใต้เขาก็ปกติเขา
ครับครับ ครับ
ครับ แล้วเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวนะครับการท่องเที่ยวครับ
ครับ โอ้รู้สึกคึกคักมาก ครับ
ผม ไม่ได้ไปไหนเลยเนื่องจากว่าต้องกำกับงานดูแลงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ให้ดูแลเรื่องการจราจรให้ถนนปลอดภัย
โอ้นี่หน้าที่หลักช่วงนั้นเลยใช่ไหม
ของรัฐบาล ครับ เพราะกรมนี้ที่ผม
กรมบรรเทาสาธารณภัยครับ
ได้แบ่งงานมาแล้วดูแลก็จะต้องดูแลเรื่องนี้มีตำรวจ ทางหลวงตำรวจพื้นที่
ครับ
มีกรมทางหลวงทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบท
ครับ
มีอพปลอส ออกมาช่วยกันตั้งด่าน
โห
อีกพวกนึงก็คอยอำนวยความสะดวก
ครับ
แล้วก็ คอยสนับสนุน
ครับ
มีน้ำเย็นให้กินมีกาแฟให้กิน
ครับ มีที่นอนด้วยนะ
มีน้ำส้ม ครับถ้าง่วงนอนมีม้า
<laughs> มีที่พัก ครับ
เอียงเอียงเนี่ยผ้าใบนอนได้
ให้เอนได้ครับ ครับ
บางแห่งมีนวดเลยนะ
ครับครับ
<laughs> ก็อำนวยอย่าให้ง่วงอย่าให้นั่นพักผ่อนก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ไป
คึกคัก อืม สวัสดีครับผม
ก็ บริการกันคอยดูกันทุกแห่ง
ครับ
แต่ว่าสถิติก็โอ้แต่พอปรากฏผมว่าคนไปเที่ยวมาก
เยอะเยอะครับเยอะ
ปีนี้ครับ แน่นไปหมดไปเกิดเรื่องที่เชียงใหม่เพราะว่ารถไปกันเต็มหมดบรรยากาศหนาวๆเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอน ภูกระดึงท่า อะไรอะไรเรือภูเรือ
ภูเรือ
<laughs> แล้วก็
เขาใหญ่
ครับนี่อีกฮะเขาค้อ
เขา
ภูเขานี่เนืองแน่น
คือเส้นทางที่จะออกไปผมจำได้ว่าเพื่อนผมโทรมาหาผมตอนสักประมาณ4 ทุ่ม
ครับ
ครับ6 โมงเช้าอยู่หลักสิบ
<laughs> จริงอ่ะ
จริงครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ถึงก่อนมาหมายถึงว่าคืนวันที่3
ว่า
3 31
30กับ31 30 30 แล้วต้อง 30แล้ว
30หรือ 30 30 30 30ครับ
31นี่เขามาเที่ยวกันละ
ใช่ใช่ใช่ 30 ครับ
ครับเรา มันเริ่มตั้งแต่วันที่28 29แล้วครับคนเดินทางเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ปีนี้นะ
ครับ
ถ้า30แล้วยังแน่นอยู่นะ
ครับ
ก็คิดดูแล้วกัน เริ่มตั้งแต่วันที่28นะครับวันศุกร์ที่
โอ้ทยอยกันออก
28ครับผมนี่เริ่ม standby ตั้งแต่วันที่
ครับ ครับ
27เราเปิดศูนย์ อำนวยการ
อำนวยความสะดวก
ป้องกัน
และบรรเทา
การบรรเทาสาธารณภัยนะ
ครับ
ที่กรมป้องกันเนี่ยเมื่อวันที่27เปิดศูนย์28เนี่ยวันศุกร์
ครับท่าน ครับ
คนเริ่มออกเดินทางนะฮะ
ครับ
ออกเราคิดว่าจะออกเย็นๆเลิกงานแล้วออกไม่ใช่ออกตั้งแต่เช้าเลย
ออกแต่เช้าเลยฮะ
ครับแล้วก็รถแน่นไปเรื่อย ขึ้นเหนือผมว่าถนนต้องตัดอีกหลายเส้นนะฮะ
ต้องขยาย
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นอีสานเนี่ยต้องเพิ่มเลย
คือเท่าที่พูดถึงเรื่องถนนถ้าให้ผมวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
คือเส้นทางออกมันเป็นเส้นทางเดียวกันครับอีสานเหนือ
ครับขากลับก็เหมือนกัน
ขากลับก็เหมือนกันครับคือลักษณะไม่ต่างกันเพราะเส้นทางออกเดียวกันกว่าจะไปออกกระจายตรงแยกใช่ไหมครับตรงแยกอะไรนั่นแหละฮะตรงนั้นเนี่ยคือจุดปัญหาถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าพูดถึงว่าเราสามารถที่ทำเส้นทางตัดเหนือก็คือออกเหนือ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
อีสานก็ออกอีสานได้เลยผมว่าน่าจะน่าสะดวก
ครับภาครัฐบริการภาคเอกชนไม่ทัน
ใช่ครับ แต่
พอปีนี้เกิดออกกันใหญ่ประชาชนก็คอยฟังข่าวนะฮะถ้าเดี๋ยวนั่นเราประกาศประสานกันก็ออกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับใช่ฮะ มองได้สองแง่มุม
ครับ
ทำไมประชาชนออกไปเที่ยวกันเยอะมากกว่าปกติมากกว่าทุกๆปี
ครับ
ผมมองสองมุม
ครับ
นะครับมุมที่หนึ่งนั่นคืออย่างที่ท่าน พูดเมื่อสักครู่
ครับ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจก็ค่อยยังชั่วขยับขยายตัว
มันทำให้คนเริ่ม
ขึ้นได้บ้างครับ มองเห็นแวว
ครับ
มีความมั่นใจว่าใช้จ่ายได้
มีความสุข ใช่สามารถจะ
หาได้
ประเด็นที่สองคือหลักๆด้วยซ้ำไปผมกลับกันประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองประเด็นที่หนึ่งคือการเมืองสงบนั่นแหละฮะ
ครับ ครับ
เพราะถ้าการเมืองสงบนิ่ง
ครับบรรยากาศมันก็ไม่เครียด
นะครับบรรยากาศมันไม่เครียด
มันก็จะได้พักบ้าง
แต่ก็เกือบเหมือนกันนะก่อนหน้านั้น
ครับครับ
ที่ว่านะ
ครับ มีม็อบ
<laughs> ฮะมีม็อบท่านเสียอ้ายตอนนั้นนะเกือบเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ในความรู้สึกหวั่นไหวประชาชนทั่วไปในตอนนั้นแต่ไม่อยากให้เกิดครับเพราะมันอยู่ในห้วงของ
ครับไม่อยากให้เกิด
วันพ่อด้วยอยู่ในห้วงเวลานั้นหลังจากนั้นมาแล้วก็สู่ห้วงของเทศกาลคริสต์มาสก็ดีปีใหม่ก็ดีมันเป็นช่วงที่คนไทยกำลังมีความสุข
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาก็แน่นอนนะครับบรรยากาศอย่างปีใหม่ที่เกิดขึ้นก็คงไม่ได้เห็น
ครับ
คนก็คงไม่กล้าออกไปเที่ยว
ครับ
นะครับนั่นก็คือความสุขคนไทยมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วสรุปแล้วในส่วนของงานบรรเทาสาธารณภัยนะครับหลังจากปีใหม่มาช่วงมา
ครับ ก็ไม่ได้ไปก็เรามาปิดศูนย์วันที่ 3ครับวันที่3มกรา
ครับ ครับ
สถิติก็ปรากฏว่ามีคนตายเพิ่มขึ้น29 ราย
29ราย
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าเพราะอย่างเชียงใหม่นี่ก็เกิดอุบัติเหตุเยอะเพราะคนไปอยู่กันไปเอาอาดกันเยอะ
ใช่ฮะคนจำนวนเยอะ
ไปขับรถกันเยอะเชียงใหม่เชียงรายเพิ่มขึ้นหมดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็เพราะ ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ผมว่าถ้าเผื่อแบบนี้กลัวว่าต่อไปจะเอาไม่ลงแล้วต่อไปนี้ทาง ผมก็ ร่วมมือกับเอกชนหลายเจ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วนะเพราะว่าต่อไปนี้เราต้องรณรงค์ตลอดแล้ว
ครับครับครับ ครับ
วันนี้ผมก็ไปที่ศูนย์ฮอนด้า
ครับ
ซึ่งมีการขับขี่รถให้ปลอดภัย
ครับ
มีการแข่งกัน
ต้องแบบมีอาสา
ครับ
ครับเอาประชาชนเข้าร่วม
ครับมีคนอาสาเยอะครับ
ครับ
แล้วฝ่ายนายทุนต่างๆเพราะพวกที่บริษัทห้างร้านก็มีบริจาคทรัพย์สิน เพื่อการสาธารณะอย่างนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราจะร่วมกันนะฮะ
อืมครับ ครับ ครับ
คือคนขายจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ครับ
ก็จ่ายเงินมาปีหนึ่ง40 กว่าล้าน
ครับ
เพื่อ มาช่วยงาน
บรรเทาสาธารณภัยนะครับ
รณรงค์ให้เกิดความปลอดภัยในการขับรถ
ครับ แล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เมาเหล้า 80% ครับ
80%
ครับ มอเตอร์ไซค์เมาเหล้า แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ
อยู่ตรงเนี้ย 80%
ครับ
ครับแล้วผมมารู้ว่าวันเนี้ย มีสถิติที่เพิ่งได้ทราบว่าเฉพาะนักเรียนอาชีวะนะครับ400 กว่าแห่งวันนี้ผมพบ อาจารย์ที่เป็นรองอธิบดีกรมอาชีวศึกษา บอกว่าเขามีโรงเรียน400 กว่าแห่งโรงเรียน400 กว่าแห่งเนี่ยตายวันละ2 คน
อัตราเฉลี่ยเนี่ยนะ average วันละ2 คน
ครับปีหนึ่ง 800 กว่าคน
อันนี้แน่นอน
ครับแล้วเขาก็รณรงค์ เริ่มรณรงค์ร่วมกัน
ครับ
มีกรมทางกรมการขนส่งมีกรม
อาชีวะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษา
มาไทยเรา ครับ
กรมอาชีวะ
ครับ
จากตำรวจกรมตำรวจมากันหลายหน่วยเลย
ครับ ครับ
ร่วมกับเอกชนฮอนด้า
ครับ
ก็ไปที่โรง วิทยาลัยโรงเรียนที่สำหรับเด็กพวกนี้ซึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับครับ ครับ
ก็รณรงค์ลดได้ 30% ปีที่แล้ว
ลดได้ 30% จากโครงการนี้นะฮะ
ครับ ครับจาก800 83 24ก็คือตายน้อยไปสัก20 กว่าคน
20 กว่าคน
ครับ
ก็ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จ พอลดได้เยอะ
ไม่ถึงกับ <laughs> ยังไม่พอใจครับ
ยังไม่พอใจด้วยเหรอฮะ
ครับ มันต้องน้อยครับเรื่องอะไรอ่ะส่งลูกไปเรียนหนังสือกับส่งลูกไปตายมันไม่ใช่เรื่อง
ให้ไปตายฮะ ครับ
ต้องให้มากกว่านี้ครับต้องมากกว่านี้
ครับ โครงการที่ใกล้เคียงกันประเภทนี้นะครับนอกเหนือจากโครงการนี้แล้วมีโครงการอื่นอย่างไรบ้างยังไงบ้างครับ
โอ้โหเยอะเลยครับค่อนข้างเยอะผมเข้ามาอยู่กระทรวงมหาดไทยพอไปอยู่ไปดูแลงานนี้นะ หลายหน่วยที่เข้ามา ร่วมมือกันเยอะมากเลยครับ
ครับ
โครงการเมาไม่ขับของกระทรวงสาธารณสุขก็มี
ครับครับ
อะไรหลายส่วนครับ
เกี่ยวเนื่องกับเรื่องยาด้วยไหมฮะ
เรื่องเกี่ยวด้วยแต่เรื่องยาเนี่ย มันดูกันไม่ค่อยออก
ครับ
เรียกว่าเมาไม่ขับความจริงเมายาก็ไปขับเหมือนกันเราก็ไม่รู้ตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ความแล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหานะซึ่งผมกำลังหาวิธีอยู่คือเรื่องง่วง
ครับ อ๋อแล้วฝืนขับ
ง่วงแล้วขับ เมาหมดฤทธิ์เมาง่วง เมายาหมดฤทธิ์ยาง่วง
หมดฤทธิ์ยา ง่วง
แล้วก็เกิดเพราะหลับนะคนหลับมันก็ไม่มีสติ มันก็พาพวกในรถเดือดร้อนไปด้วยนะ
สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับการดื่มสุรานะครับการดื่มสุราเนี่ยนะครับ ผมว่า ควรจะดื่มให้พอเหมาะพอควรและที่สำคัญดื่มแล้วอย่าขับ
ครับ
กินแล้วอย่าขับ
ครับ
นะครับ
ดื่มไม่ใช่เมาไม่ขับนะดื่มไม่ขับเลยต้องดื่มไม่ขับ
กิน ดื่มไม่ขับดื่มนี่ต้องไม่ขับเลยใช่ไหม
ถ้ารู้ว่าจะดื่ม
ไม่ใช่ว่าเมาไม่ขับนี่หมายความว่าดื่มแล้วนะเมาไม่เมาไม่รู้
ดื่มแล้ว
<laughs> ใช่ไหมฮะ
แต่จริงจะต้องเริ่มตั้งแต่ตัวดื่มนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าดื่มแล้วครับดื่มแล้ว
ดื่มต้องไม่ขับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าผมดื่มน้ำชา <laughs> เขาไม่ได้ดื่มเหล้า นะคือดื่มไม่ขับดื่มเหล้านะหรือแอลกอฮอล์ทุกชนิดแล้วกัน
เหมือนต้อง ครับ
นะครับหรือ
ยาเมา
สารประเภทอื่นนะฮะเช่นยาเมายาบ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมว่าควรจะ คิดนะครับก่อนสตาร์ท
ครับ
นิดหนึ่งเพื่อชีวิตของท่านนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเบรกหน้าเราจะมาคุยกัน กับท่านในเรื่องราว ต่างๆที่คุณอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวนะครับเรื่องของ ส่วนตัวท่านที่ไม่ได้พูดกับใครที่ไหนมาก่อนสักครู่เดียวครับ